ฉันลืมตาขึ้นมามองเธอนยามเช้าตู่แอบหอมแก้มเธอบเบาๆทั้งๆท,ท,ที่เธอไม่รู้ฝันกลางวันด้วยกันดอกไม้ของเธอกับฉันแค่มีวันเหล่านั้นยังมีความสุขเลือกันแต่เมื่อเวลาผ่านไปรักของเราก็จางหายกลายเป็นภาพของความทรงจำๆๆดีๆที่โดนสะกดไว้ เธอกับฉันไม่มีวันเหล่านั้นและไม่มีทางที่ฉันได้ก้มมือเธอแม้คราได้ดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ใหนถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครจะดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ใน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่ยังไรจะขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร oh, I w a n a tell you about something that we should be together But ได้ส o ั e รแต t เพ t ย e เด just break me down forever นึกธอ ตอนเชาเวลเก้นก่อถึงทุกทีวันเช้า like every day f o my e r t and I w n n a pay down with you oh b a y เม่คิรื่องที่ทั้กนไม่วันทกดตอนต่แค่ไม่อยากใ้เธอต้อกายเป็นคนอื่นแต่เดกกอนัเดิ baby I f o g e t you all m life w i c h h a that you know i n that i t h beautiful แค่เธอจะไปก็เหมือนจะตายต่เกียดตการคอยสบายจะทำยังไงเมือดไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ใน ถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครจะดอกไม้ตอนนี้จะไปอยู่ในถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใคร ยังไม่มีวันจะเดินกลับมาทุกครั้งทุกคราท,ที่เคยจดจำนั้นทำให้ช้ำเหลือเกินไม่อยากเมื่อเช้าไกลหน้าหนาวกินแต่ข้าวกับข้างข่าไม่มีเธอถึงกับเบือ,ออยากเจอเธอเลือกเออเปรียบกับดั้งปากกาที่หาไม่เจอต้องเพ้อละเมอนนะเออเจ้าเธอจะรู้ตัวไหมเฮ่หมอนจะเปลียนยามเช้าเคยงดงามในนานาหนาว ากให้เธอต้องไปกับเขาถ้าจะไม่ทำไม่ใครต้องร,ร้าวจะอไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหนถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้าขอหนึ่งได้จะขอเธอกลับมาอย่าให้ไปรักใครจะดอกไม้ตอนนี้เธอไปอยู่ไหนถ้าเธอจะให้ใครแล้วฉันจะอยู่อย่างไรจะขอพรจากฟ้า ลับมาอย่าให้ไปรักใคร